คุยกับดอกทานตะวันเหรออะไรนะครับ อะไรนะครับ อ๋อ ผมก็นั่งมอง
อ๋อ
ไม่เหรอ
มองทานตะวัน
นั่งมองทานตะวัน
ไปเรียน acting แล้วเขาให้คุยกับทานตะวัน
ต้นครับ ทานตะวันใครให้ครับ
ครับเออให้ให้มองมองอะไรเงี้ยสังสังเกต
เขาบอกว่าทานตะวัน เขาบอกว่าใครให้ครับทานตะวัน
ก็แฟนคลับเนี่ยครับให้ ผมก็เลย
แฟนครับหรือแฟนคลับ
ครับ เดี๋ยวครับอ๋อ
แฟนครับหรือแฟน
แฟนแฟนคลับให้ครับผม
แฟนคลับให้
แฟนแฟนคลับเดี๋ยวให้ครับสิบสี่ให้
ใช่
จะได้กี่ดอกครับ ต้นครับ
ให้หลาย ๆ ดอกเลย
เอาซิเอาซิพี่ยอม
ต้น
ครับ
ยังโสดไหมครับ
อะไรนะครับ
ยังโสดอยู่ไหม
ยังโสดอยู่ไหมต้องต้องไงดี
ถามต้นนะ
ต้องบอกบอกไว้ก่อนว่าจริง ๆ แล้วนะครับผม ต้องรอดูวันที่สิบสี่ครับผมต้องบอกว่าคนส่วนมากคนมีคู่มาวันที่สิบสี่เนาะถูกปะ
อ๋อ
เขาหมายถึงว่าจะดูว่าเขามีมีแฟนหรือเปล่าเราต้องดูวันที่สิบสี่
อ่า
ลุงต้องจัดแล้วล่ะ
ต้องจัดนะ
ต้องจัดแล้ว
พูดเหมือนปูทางไว้
เอ้ยสิบสี่วันไหนวะเนาะ
วันอังคารเหรอครับอ๋อ
อ๋อ
อ๋อธรรมดา
หัวแค่แล้ว
ได้อยู่
ช่วงเวลาพิเศษของคนพิเศษ
อะไรนะครับ อ๋อวันอังคารสีชมพูเฮ้ย
จริง ๆ ก็จะพูดทุกวันเลย
ลุงไม่เบา ลุงนี่ไม่เบานะเนี่ย
อ่ะร้องสักเพลงไหม จะได้ไม่เงียบ
ไม่ได้ร้องนานเลยเลย
ต้องอย่างแบดนะใจเขา เดี๋ยวเสียงดังมากเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปในโรง
เดี๋ยวโดนไล่
ผม
ถามอะไรไหม
อ๋อ
ถามอะไรไหม
อะไร
เหนื่อยตะโกนแล้ว
ตรง